ต้องบอกเลยว่าล่าสุดประกาศข่าวดีหรือเปล่า
อืม ประกาศ ใช่ข่าวดีว่าเอ๊ะไม่ใช่แล้วผิดคนแล้วนั้นไต้ฝุ่น
พูดถึงล่าสุดก็ได้ลงโพสต์ไว้
ครับผม ใช่
เขาเรียกว่าเป็นการทำแบ่งปันน้ำใจให้กับน้องๆ
แบ่งปันน้ำใจก็คือต้องเล่าอย่างนี้คือใช่ครับก็คือพาทางวัดพระบาทน้ำพุครับเขามารับบริจาคที่หมู่บ้านเราก็เลยเก็บพวกแบบตุ๊กตาต่างๆที่แฟนคลับเคยให้ครับผมแล้วก็เสื้อผ้าพวกแล้วก็พวกของใช้ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอะไรที่เราแบบค่อนข้างรู้สึกว่าเราใช้น้อยเราก็เลยเอาบริจาคให้เขาไปส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะเป็นการส่งต่อแล้วก็ส่งความสุขให้กับคนที่เขาจำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วก็มีตุ๊กตาเยอะต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะฮะตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลยผมได้เก็บตุ๊กตาไว้หมดเลยเยอะมากตุ๊กตาก็ให้น้องๆไปหมดเลยครับผม
กับผู้ป่วย Feedback จากที่เราบอกไปเป็นไงบ้างหรือว่ามีใครมาแบบเอาของมาสมทบเพิ่มไหมหรือว่ามีใครอยากจะช่วยต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเพื่อนๆถามครับว่าเอ้ยเขารับบริจาคถึงวันไหนอะไรเงี้ยมันคือต้องบอกว่าเป็นโครงการของหมู่บ้านครับพอดีมันอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้เข้ามาบริจาคเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่เขาแค่มาตอนช่วงเสาร์อาทิตย์พอดีอะไรเงี้ยปกติทางหมู่บ้านเขาจะทำทุกๆปีอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับแต่นอกเหนือจากที่นี่ยังมีอีกหลายที่นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีอีกหลายที่ที่เขารับบริจาคนะฮะไม่จำเป็นต้องที่ผมที่เดียวก็ได้ครับยังมีน้องๆนะฮะยังมีคนที่ต้องการของเหล่านี้อีกแบบว่าอีกหลายคนมากมาย
ก็เรียกว่าใครถ้าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าไปแบ่งปันให้กับคนที่เขาเรียกว่าขาดแคลนได้
ใช่ครับก็ ใช่ครับเพราะว่าบางทีเราเก็บไว้เนาะเราก็ไม่ได้ใช้นะครับสู้เอาไปส่งต่อนะฮะแล้วมันอาจจะเกิดประโยชน์มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
อ่ะงั้นขออัปเดตไปถึงธุรกิจต้นไม้ตอนนั้น
ครับ ครับผม
ตอนนี้มันกลับมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ ต้องบอกว่าเบาๆลงครับเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆกลับมาปกติแล้วนะครับเขต ก็เบาเรื่องการขายลงแล้วก็มาตอนนี้มันมีทั้งถ่ายละครด้วยอะไรด้วยครับแล้วก็มีทั้งรายการที่ตัวเองต้องทำด้วยครับปีนี้ตั้งใจว่าอาจจะไม่ได้ขายมากครับแต่อาจจะตั้งใจจะทำ YouTube
แต่ก็คือยังไม่ได้เขาเรียกว่า
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ยังไม่เลิกเนาะเพราะหลายคนมองว่าหลังๆเราไม่ค่อยออกมาไลฟ์ไม่ค่อยออกมาแบบว่าโปรโมทตรงต้นไม้เราอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยไปเรา ใช่ครับ เพราะว่า น้องๆทีมงานที่เคยทำต้นไม้ด้วยกันตอนนี้เขาก็แยกย้ายกันไปทำธุรกิจของตัวเองกันด้วยครับแล้วเพราะว่าแล้วส่วนตัวผมก็ยังปลูกยังขยายพันธุ์ของผมเหมือนเดิมครับแต่หลักๆแล้วก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ทิ้งไปไหนครับแต่แค่อาจจะไม่ได้ขายแล้วเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเพราะในช่วงเมื่อก่อนเรามันไม่เราไม่ได้มีทาใช่มีเวลาไม่มีอะไรเงี้ยตอนนี้มันกลับมาถ่ายละครกลับมาทำงานครับมันเลยไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเบรกไว้ก่อน
เบรกอย่างเดียวเนาะยังไม่ได้ไอ้นี่เนาะหลาย
เบรกเดียว ไม่ได้ไม่
คนมองว่ามันหายไปนานเนี่ยกลัวแบบว่าเดี๋ยวมันจะปลิวไปก่อนอะไรอย่างงี้
ครับก็ยังมีคนที่เขาขายอยู่เหมือนเดิมแต่ของผมก็ยังแบบมีทั้งแจกด้วยนะเพื่อนๆมาที่บ้านมาอะไรเงี้ยผมก็ให้อะไรเงี้ยครับผม
ก็ยังแบบว่าไปติดตามกันได้เนาะใครที่สนใจเนาะโอเคขอบคุณครับ
ติดตามได้ครับ ใช่ครับผม ขอบคุณ